titanic กลับมาแล้วด้วยระบบดิจิตอลสามมิติที่จะทำให้คุณต้องตะลึง
กูจะไปขยายใจแล้ว
คุณจะรู้สึกทุกสัมผัส ซัดมาหาพ่อมึงเหรอ
กูถูกยิง
เงียบเลยมึง สัตว์ประหลาดมากขึ้น ซาวด์แทร็กที่ทันสมัยมากขึ้น ด้วยความร่วมมือจากจอร์จลูคัส เดี๋ยวกูฟ้องกูอังคณาซะเลย เจเจแอมบลัส และไมเคิลเบย์
ช่วยมดดำด้วยยิ่งสักไม่ไหวแล้ว
titanic ซูเปอร์3มิติ เมื่อไรก็ได้ที่กูอยากให้มันฉายอะ
เคทวินสเลตให้สเลตกูด้วยเหรอ?